ดูเธอลำบากน่าดูเลยนะ
ลำบากอย่างนั้นเหรอ มันคงดีสำหรับท่านสิคะ
จะดีได้ยังไง ก็คนเคยอยู่ด้วยกันมาโดยตลอด แล้ว ต้องมาอยู่สภาพเนี้ย
มันไม่ใช่ท่านที่ฉันรู้จักเลยค่ะ
ปรางทิพย์ วิธีที่จะช่วยเธอได้ คือการรักษากระบวนการยุติธรรม หลักฐานมันชัดว่าเธอเป็นคนทำ เธอต้องยอมรับผิด เพื่อให้มันจบไปตามนี้ แล้วกระบวนการยุติธรรมจะไม่แปดเปื้อน คิดให้ดีนะ ฉันจะดูแลเอริกาเป็นอย่างดี และฉันก็อาจจะ รับเอริกาเป็นลูกบุญธรรมอย่างที่เธอต้องการก็ได้